ยังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ องคมนตรีก็ได้มีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธรูปปางรำพึงและพิธีเถราภิเษกองค์ครูบาเจ้าศรีวิชัย เพื่อนำไปมอบให้กับวัดต่างๆในต่างประเทศ เพื่อประกาศกิตติคุณครูบาเจ้าศรีวิชัย เป็นบุคคลสำคัญของโลก ที่ข่วงพระเจ้าล้านนาตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรี ประกอบพิธีพุทธาภิเษกและพิธีเถราภิเษกเพื่อหนุนเสริมการเผยแพร่และประกาศเกียรติคุณ องค์ครูบาเจ้าศรีวิชัยให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีพุทธาภิเษกองค์พระพุทธรูปปางรำพึงสูง 170 เซนติเมตร 4 องค์ และเถราภิเษกองค์รูปเหมือนครูบาเจ้าศรีวิชัย ขนาดหน้าตัก 30 นิ้ว 6 องค์ และขนาด 9 นิ้ว 50 องค์ พร้อมชุดประกาศเกียรติคุณ
ทั้งนี้เพื่อเตรียมเสนอให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกครับด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติขององค์การยูเนสโกในวาระครบรอบ 150 ปีชาตกาลครูบาเจ้าศรีวิชัยครับในปี 2571 โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้ที่เกี่ยวข้อง และมูลนิธิอาจารย์ วาริน บัววิรัตเลิศมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา ได้ดำเนินกิจกรรมหนุนเสริมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานเตรียมเสนอชื่อครับซึ่งจะต้องมีการจัดบันทึกคำบรรยายด้วยภาษาต่างๆเพื่อนำไปเผยแพร่และประดิษฐานในประเทศต่างๆทั่วโลกครับ